ดีค่ะ Wilaibrands นะคะ วันนี้ก็เอาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นงานพรีเมียมของที่ร้านนะคะ รุ่นนี้นะคะ จี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ตัวด้านหลังนะคะจะเป็นหางนกยูงแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเป็นชาวมุสลิมนะคะ จะรู้จักกันดีนะคะที่ว่าเป็นแบบว่าเชิงยาวด้านหลังนะคะ สามารถเอาไปใส่กับผ้าถุงสวยๆของคุณแม่ได้ แล้วตัวลูกไม้นะคะ เป็นสั่งทอพิเศษค่ะ ลิขสิทธิ์ลาย Wilaibrands เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบที่ใช่ยังไงเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแรงๆลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูค่ะ มีไซส์ M จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นงาน repeat เข้าใหม่สุดยอดไปเลยนะคะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ ราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะคะ แล้วก็มีกระโปรงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงของเขานะคะ จะเป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ เป็นทรงสอบผ่าหลังนะคะ สามารถสั่งแต่เสื้อได้ค่ะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์มานะคะ สวัสดีค่ะ